สวัสดีค่ะ บีมเซนเซเองนะคะ วันนี้บีมอยู่ที่ภูเขาทาคาโอะค่ะ เป็นภูเขาที่โด่งดังมากๆในโตเกียวนะคะ และตอนนี้นะคะใบไม้กำลังเปลี่ยนสีงดงามเลย เขามีเทศกาลฤดูใบไม้ร่วงกันนะคะ ก็เลยอยากจะมาดูว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปปีนเขากันค่ะ นี่ให้ดูสภาพนะคะ สวยมากค่ะอิมาเดอิโย สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ เราจะไปดูกันค่ะว่าบนเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเดินเท่าไหร่ จะได้มารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางขึ้นเขานะคะ เขามาเขาลงกันเราขึ้นนะคะ ต้องขึ้นไปให้ถึงก่อนที่พระอาทิตย์จะตกนะคะ นี่ผู้ร่วมทริป เป็นไงบ้าง
อ๋อ เหนื่อย
เดินมาถึงนี่แล้วค่ะ เหนื่อยมากขึ้นมาแล้ว 1.3 กิโลนะคะ เหลืออีกครึ่งทางกว่าๆค่ะ ทุกคนกำลังลงแต่เรากำลังขึ้นอีกแล้วนะคะ นี่ให้ดูว่ามันสูงแค่ไหนนะคะ แพนเลยค่ะ แพนเลยค่ะ ยุคนี้เนะ
はい。
สูงมากโจโจโจตากล้องเราเก่ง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 ขึ้นนะคะ ขึ้นไปต่อนะคะ มันชันนะ มันชันกว่าที่คิดนะ จริงๆนึกว่าเดินสบายๆเนี่ย เมื่อยแล้วเนี่ย โอเค ทุกคนคะ มา เดินมา1กิโลครึ่งแล้วค่ะ มันทั้งหมด 3.8 กิโลนะคะ เฮ้ เหนื่อยมาก ชันอะพรุ่งนี้เดินไม่ได้แน่ ขาลงตอนแรกก็จะลงธรรมดานะคะ ไม่เอาแล้วลงลิฟต์ดีกว่า เฮ้อ อันนี้รอลิฟต์ลง ตอนแรกว่าจะรอลิฟต์ลงนะคะ แต่ถ้าไปถึงแล้วแถวยังยาวขนาดนี้ คงต้องเดินลงนะคะ อีก1ชั่วโมง ตอนนี้นะคะสว่างมากเลยค่ะพระอาทิตย์จะตกแล้วนะคะ เราอยู่ที่ข้างบนเทือกเขาสวยงามนะคะใช้เวลาเดินประมาณ น่าจะ3กิโลเนี่ย โอ๊ยปวดเข่ามากอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้เรียนได้ไหม ลากฉันมาทำไมฉันลากเขามาไหม ตรงนี้มีที่นั่งพักนะคะ ตรงแบบขึ้นมาประมาณเกือบ3กิโลละ มีที่นั่งพักแต่คนแบบเมื่อยมากฉันก็เมื่อยมากข้างล่างสวยมากดู นี่เฮ้ยขึ้นมาถึงนี่แล้วว่ะนั่นคือในเมืองแบบชินจูกุอะไรอย่างงี้ปะ
見える。
ประมาณนั้นนี่ฝั่งนี้เป็นภูเขานี่คือโตเกียวนะคะโตเกียวแบบมีภูเขาอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเหมือนกรุงเทพเพราะกรุงเทพจะเป็นแบบที่ราบใช่ไหมมีดังโกะขายด้วย食べたかったら買って買って私食べない夜ご飯食べる บรรยากาศตอนนี้นะคะก็เกือบจะถึงข้างบนสุดแล้วนะคะก็จะมี ศาลเจ้านะคะให้เราไหว้ขอพรด้วยนะคะระหว่างทาง โมเมนต์นี้มีตู้กดน้ำดูทำลายบรรยากาศมากค่ะ ก็โอเคอยู่นะ ข้างๆก็มีร้านขาย ของฝากนู่นนี่นู่นนี่นะคะ ไม่ไหวแล้วปวดขาไม่น่าใส่ถุงน่องมาข้างในเลยนึกว่าจะหนาวก็หนาวนะคะแต่ว่าแบบเดินแล้วมันเหนื่อย ปากนี่แบบแห้ง นี่ข้างบนนะคะใกล้จะถึงบนสุดแล้วนะคะก็จะมี ให้ไหว้นะคะไหว้พระขอพรอะไรอย่างนี้นะคะ คือต้องเดินขึ้นอีกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นวัดนะคะให้เรา พักผ่อนหย่อนใจก่อนที่ จะไปถึงข้างบนพูดไม่ไหวปากแข็ง อีก3 นาทีจะถึงแล้วนะคะ บนยอดเขานะคะ ทุกคนดูปาก จิบิรุมิเตะ ซีดมากนะคะหนาวนะคะมือไม่ไหวแล้ว ถึงแล้ว ปลายทางแสงทองอันสดใส เดินมาได้เกือบ2 ชั่วโมง บ้าไปแล้วมาเดินเลยตอนนี้ เมื่อยมากเมื่อยมาก เห็นแสงอยู่ข้างหน้า นั่นคือยอดเขานะคะที่เรามุ่งเดินมาก็เพื่อสิ่งนี้ อยากจะขาด เฮ้ยกำลังดีเลยนั่นก็ยูฮิมิเรโซ
雲がでもある。
ไหนนี่ใบไม้สวย เมเปิลเมเปิลหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแต่ใกล้ร่วงแล้ว เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน เฮ้ ถึงแล้วนะคะนี่ก็คือยอดเขานะคะภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าซันโจนะคะซันโจ โอ้สวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนี่นะคะมี ผู้ชายหนึ่งคนยืนอยู่แล้วก็มี ต้นไม้สวยงามนะคะใบไม้เปลี่ยนสี โอ้โหทางนั้นเป็นในเมืองนะคะ โอเค ก็จะเป็นทิวทัศน์ของภูเขาที่สวยงามนะคะในฤดูใบไม้ร่วงที่มีใบไม้สีแดงประปรายประปราย แต่ภูเขาข้างหลังสูงญี่ปุ่นภูเขาสูงนะคะสวยมากๆเลย เรียบร้อยบ๊ายบายทาคาโอะซังไว้เจอกันใหม่ อีกหลายๆปีไม่มาแล้วเมื่อยมาก ใครเดียวกันนะทสึกิ บ๊ายบายไปแล้วนะ คนข้างหลังเขาทำแบบนี้เห็นปะ